สวัสดีครับ ย้อนกลับความเดิมเนาะนะครับ ปาร์ตอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับผมพี่เตี้ยเนาะนะครับผมแล้วก็พี่ทานนะครับผม
ทานไปแล้ว
ไปใส่ละฮะ ไปแล้วเปิดตลาดแล้วครับผม นะครับ อันนี้นะครับผมของฝากเนาะ นะครับมาหาเพื่อนเพื่อนก็มีแนวอยู่แนวกินให้ เนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มะเขียบนะครับ อันมะเขียบนี่อัน
น้อยนะ
ระเบิดบ่ <laughs> บ่แม่นเนาะ
ระเบิด
นะครับ
เบิด
น้อยหนามะเขียบสะดอก เนาะตกลงมันน้อยนาหรือมะเขียบ
ปลูกเองมาเนี่ย ปลูกเองบ่
ก็เองเบิดหั่นล่ะ
ป้า
แต่ต้นอยู่เฮือนแน่เฮาก็
นะครับเดี๋ยวต้องให้ FC เพิ่นอันเพิ่นเม่นมาว่าอันภาษากลางพูดว่าอย่างไรนะครับผมน้อยหนาหรือมะเขียบเนาะ
ค่ะ
นะครับ ก็มีปลานะครับโอ้ไปซื้อตลาดนี่มันสิซ้ำใดเนี่ย
แมน
นะครับบ่แม่นหน่อยๆได้นี่ครับผม
แมน
โล70 80บาทโล 70
แมน 300-400เลย
คันเพิ่นบ่ฮักบ่แพงเพิ่นบ่ได้ให้เด้อครับผม FC นะครับเนาะ
สร้างคือหยังติ
นะครับ โอ้อ่านคันเพิ่นบ่สั่งเพิ่นบ่ให้แม่นบ่เนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็มีมะเขียบ <laughs> มะเขียบว่าซั่นโอ้มีมะเขียบสีม่วงพร้อมบ่จ้ะ
อืม
อืม
โอ้นะครับผม
แล้วก็มะละกอ
ครับ แล้วก็ มะหุงนะครับผม มะหุงแล้วก็ บักเผ็ดมะเผ็ดเนาะ
อ่า
มะพริกนะครับผมแล้วก็บักมะเขียนะครับผมฟักนะครับ
มะเขือ
แล้วก็มีถั่ว นะครับ แล้วก็มะหุงสุกเนาะ
ของธรรมชาติของอันของปลอดสาร
นะครับแม่น
ปลูกเองมันนั่นแล้วก็บ่ใส่ยา
เขาเจ้าเอิ้นอย่างออร์แกนิก โอ้ได้แต่ภาษาฝรั่งเนาะผมเนาะภาษากลางบ่ได้ได้ภาษาฝรั่งเนาะออร์แกนิกว่าซั่น เนาะนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผม
ปันอย่าเป่าเสีย
พี่เตี้ยเนาะนะครับผมแล้วก็พี่ดานไปแล้วอะไรแล้ว <laughs> นะครับถ่ายน้องปันก็ได้เนาะน้องปันเนาะ นะครับผมมีเป่าคุยพร้อมนะครับผม
ไป
ใช้
ไปคอเนาะ
ใน เป่าให้ดูหน่อยแล้ว
ไปถึงควาย
เดี๋ยวเป่าให้ดูอู้มีพี่เสือด้วยนะครับ
เนี่ยนะคะ
ใส่ข่อยมากล้องนี่แบบ เมียนบ่มัก
อะไรนู่ เสร็จยัง
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ
เสร็จยัง
ผมพี่เตี้ยแล้วก็พี่ธานเนาะนะครับ ผมที่เมตตาเนาะนะครับ ผมให้ของอยู่ของกินเนาะนะครับ
บ่ได้ซื้อเลย
ผม แมนนะครับ
ซื้อสลัดไว้อย่างนี้
อันก็ขอให้เป็นสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมอยู่ดีมีแฮง
ให้เพิ่นได้หลายกว่านี้
นะครับ แมนนะครับ
แม่น
ผม
เดี๋ยวบัดยามเฮาเบิดเฮาก็สิมาใหม่
คือว่านะ ลำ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 รวยๆ
แมนขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับ
หลาย
ผมขอให้เพิ่นมีความสุขนะครับ อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะนะครับ ความเจริญนะครับผม
มันเป็นย่านได้ความจน
แมน
หิว
ความจนมันน่ากลัวจริงๆนะพี่ นะครับ
มันแต่ย่านก็มูมัน
แมน
จน
อันตะยันก็มู่กับแมนความจนนี่แหละเนาะนะครับผม FC เนาะ
ย่านก็โจรเนี่ย
ย่านตัวอันหยังก็
จนปนยังบ่สู้อันลมละลายเด้เนาะ
ขั้นตัวมาเจ้าขั้นตัวมาได้เรียนสิก็ได้ใหม่อยู่
หืม
ขั้นตัวมามื้อเจ้าสิได้ใหม่อยู่
อืม แล้วก็ค่าสร้างแล้วนะ
เพราะว่าเฮาหักมามื้อเช้านี่ก็สิว่า
ก็ค่าสร้างอยู่มื้อเช้า
เฮาเสียดายหน่อไม้มันยาวก็เลยไปหักมา
เบิ่งมันลอกเกาออกให้
คือกันกับมือแม่มือพ่อน่ะมือเฮาเพิ่น จับบักจกหลายมันละด้านลูกคันมันดึงออกให้มันก็บ่ออกได้เนาะมันด้าน
เก่าครับ
มือเฮาก็ด้าน ลูกมันดึงออกให้มันก็บ่ออกแล้ว
มีผู้เดียวเหลือผู้เดียวพอได้บอกน้ำเนาะ
โอ้กระโดดออกฮะ
อืม
อันนี้ก็ FC เนาะ FC ช่องมุกตาพาเพลินได้นี่ฮะนะครับผมเจ้าขอ
พอไปยังหันมา
งที่โอ้ยคันบ่แม่น FC เพิ่นบ่ให้ได้เนี่ยเบิ่งเพิ่นให้บักหลายนึง นะครับช่องมุกตาพาเพลินมี FC แล้วนะครับผมตัวจริงนี่ผมได้บ่ได้
อย่าหันมา
<laughs> อยากบ้าบ่ได้
ช่องมุกตาย
นะครับก็
มากล้องจ้ะ
นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับฝากบริษัทบนโอมโฮมซับด้วยนะครับผม FC นะครับอัน
อีอ้อมมันเอาหยังมาขายพุ่น
ป้า ลงมือโยนตี
คือบ่ต้ม เอามา
ป้า
ข้าวโพดหยัง
จะตีข่อยบ่เนาะอีผู้มื
ข้าวโพดหยังแต่ว่าเฮาต้มเองก็แซ่บอยู่เด้ไปต้มเองเฮาก็แซ่บเฮาข้าวโพดมันมาก็หักมันต้มเองมันต้มเองไปฮอดเฮาก็ต้มก็แซ่บเด้อ
อ
เนาะนะครับ
ข้าวโพดหยังขาวดำเขียว
อัน ฝากบริษัทมนโอมโฮมซับเนี่ยเด้อนะครับผม
นั่นอย่างกู
เอาถุงนึงเอาอยู่บ่ได้
แล้วก็ ฮะมนโอมมันบ่
เอาอยู่บ่จะถุงอยู่บ่
บริษัทลุงพล ฝากเพิ่นไว้นะ
เอาเยอะ
เอาไปต้มเอามาคนละถุงก็ได้
นะครับ
ถุงละบาท
9 บาท
โอ้ มีเลี้ยงอีกนะคะ
ฮะ
เอามายังคือไปเอาเงินนะ
นะคะถามว่าจะเอาไหมนะจะซื้อให้อีกนะ
อะไร
โอ้ยบ่แม่นพันคอดองบ่นี่เหรอ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
สีขาว
ฮะ
สีขาวข้าวเหนียว
บ่ถามมันทำก๋วยเตี๋ยวมันคนค่าดองเรื่อยๆบ่นี่เหรอ
เอามาอัน3 ถุง 50 ไปเอามา 3 ถุง 50 อันนั้นมา50
มันใหญ่มากจุบกันนะนะจบ
บาท3 ถุง50
มา อ๋อโอ้ ดูช่วยน้องเขาด้วยนะคะ เห็นไหม
นี่ละของเขาเจ้าปลูกขาย
เห็นบ่เพิ่นก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคือกันเนาะนะครับผม
นี่ค่ะ
อันขนาดมีลูกมีเต้านี่เอ็ดบ่สุอย่างเด้อครับผมขายบักสลีก็ขาย
นี่แม่ค้าละมักอันออกกล้องอยู่
อ๋อแม่ค้ามาออกกล้องมันมา
แต่ว่าแม่ค้าออกกล้องได้แต่ว่าทางนี้บ่มักกล้องบ่ต้องเอา
อ่า
มันเป็นซุ่มๆเนาะมันหาออกจังซี่
พวง สวัสดีครับกล้องดูนั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ
เออ
ยอด้สุดยอด
เห็นไหมเอามันขึ้นนาน YouTube แล้วเนี่ย
อ่า
เขามากล้องอยู่เอาขึ้นหน้า YouTube เลย
ต่อเนาะ
ชื่อว่าจากไหนก็
น้องภูมิ
น้องภูมินะ
อุ้ยน้อง
ห
ครับผม
นาสูบหนาส้มขนาดเลย
นายเข้มขนาดเลย
แม่จะถุง
ได้อันได้เขาขายอัน
ผม ผม
ยายแหม่มสามขายยายเหียนอันหนึ่งมาขายให้เจ้าอีกสาม
อ่า
เออได้เงินลอยแล้ว เอาแล้วกับข้าวต้ม
อืม
เจ๊กี้มันก็บอกเข้าไป
ด้วย
ฮะ
นี่สีท่านมาแต่วันนอนหัน
บอลยังนะ
ข้าวต้มนี่ได้หน่อย
อยู่ไทยมัน
โอ้ยไม่ค่อยอยู่อ่ะ
อืม แล้วดีข้าวต้มได้หน่อยเนี่ย
ข้าวกับสีฮักข้าวกับสี
อ๋อ
มันเนี่ย
พอถึงเขาจะน้องเขาข้าวต้มไปให้
โอ้ยเดี๋ยวซ้ำเก่านี่แหละเพิ่นก็เอามาส่งซ้ำเก่ามันวะ
ขอบคุณ
มันก็สิได้หน่อยกว่านี้ตัวขั้นข้าวต้ม
ขอบคุณค่ะไฟเมื่อแล้วค่ะเมื่อแล้วนะคะ
พวกมึงถามเบิ่งเด้อมุกตาพาเพลินเด้อสองมึงน่ะ
ไปเบิ่งอันช่องมุกตาพาเพลินเด้อ
ขึ้นเทิงเลย
รับรองเห็นเจ้าของพร้อมตกใจเจ้าของอีก
บอเดอร์มุกตาพาเพื่อนที่ดึก
เพิ่นเอาข้าวโพดมาขายให้นี่
เป็นอย่างนั้นต้องแก่ของเขาเข้าใจ
ฮะ บ่ตกใจว้ายข่อยอยู่ได้ดิตัวเนี่ยประสาทเนาะ
เขาเจ้าบ่เคยเขาเจ้ายังบ่เคยพอกล่องเขาเจ้าตื่นกล่องเขาเจ้าดีใจได้เขาเจ้าพอกล่องเฮาในว่าเอาแล้วก็กล่องนี่
เนาะปั่นนะ
พอแล้วมั้งนะ
เห็นไหมพ่อไอพี่บอกว่าพอแล้วมั้ง น้องปันนะ
ถ้ามีความบอกมีเรื่องงานมัน
ถ้าไม่พอจะโดนถอน
เล่นเปลืองพื้นที่เนาะ
อันนี้ว่าหลายได้หลาย
เอาไว้แค่ข้างล่าง
เมตร 80คูณ 2เมตรเท่า
เอาไว้ ที่
อันนั้นให้เจ้าของจิทุก
ไหร่นี่
ให้เอาออกมาได้
เมื่อไร
เอ๊ะท่านไหนจะออกได้ท่าน
ทุบเลย
ทุบอันตัว
แม่
อันนี้
ทุบวงกบออกเหรอ
ทุบเอง
เอาไหมอีกรอบ
ทุบวงกบออกเหรอมันยาก
ทุบออกเลยมันวะ
ทุบวงกบออกนะง่ายออกไหมแล้วมึง
ทุบบังกบก็อิดไหมวะ
เอามันคือว่ามึงสิง่ายอยู่สินะ
โอ้มันสิง่ายอยู่ผมสิปาด
ง่ายมันก็ตอนมึงง่ายมันก็ออกแล้วอ่ะ
นี่ไม่ให้ในห้องน้ำเห็นไหม
บอก็สิปาดอันนั้นอยู่หันเดซ่ะ
ปาดออกก็มันก็ล้มแล้วมันติดกันแค่นี้ ติดกันแค่นี้ มันติดกัน
ก็สิปาดเปลี่ยนประตูไม่หันเดซ่ะ
วงกบ บอกงัดไม่นะออกปุ๊บมันก็เอาเขาได้เลย
อัน
ออกได้เลย
ที่ต่อกันไง
โอ้ยมึงอัดได้รู้ไหมวะ
ยังบ่ฮอด8 นาทีอยู่แหม
กินลูกตาละหันว่ากินลูกตาเนี่ย
เบิ่งไอ้เตี้ยปอกกันบักสลี
ไม่สบาย
ต้มอันนี้ก็ได้เฮ้ยดังไฟ
ถ้าไปจังคือถ้าจังคือไม่ไรเหรอถ้าเป็นไทยไปจังคือเป็น
เออ
เออไป
บอก
เดี๋ยวสิพา FC มาเบิ่งนะครับผมอันหลังจากกันคลิปขอบคุณคลิปอันนี้ก็จะเป็นคลิปขอบคุณเนาะนะครับผมเจ้าของที่ที่ให้เราพักอาศัยนะครับผม FC นะครับ ก็เพิ่นก็เมตตาเนาะนะครับ แล้วเพิ่นก็ให้ของอยู่ของกินน้ำเนาะนะครับก็ต้องขอบคุณเพิ่นเด้อนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นต้นจางจืดนะครับผมอัน เพิ่นเอาไว้รักษายังก็
ไอ้เวลาเขาเมา
อ๋อเวลาเมา
หรือว่าเป็นเนื้อแข็งเนื้อช่วงเห็นไหม
นะครับ ถือยาสั่งก็ได้นะครับแม่นปะ
แม่ยาสร้างก็ได้ ถ้ามีปลูกที่บ้านให้มี
แม่นคันมีปลูกอยู่บ้านแห่งดีว่าสั่นนะครับผม ว่าซ้ำเป็นไม้มงคลหมดตัวนี้ซึ่งเป็นอันสมุนไพรพร้อมไม้มงคลพร้อม นะครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกท่านด้วยนะครับทุกยอดผู้ติดตามนะครับผม FC นะครับที่เมตตาชมช่องมุกตาพาเพลินนะครับผมให้น้องมุกตานะครับแล้วก็ชมโฆษณาเนาะนะครับผมทุกท่านขอบพระคุณมากๆนะครับกับแทบเท้านะครับผมทุกยอดผู้ติดตามเลยนะครับขอบพระคุณครับ